ราคาตามบิลเลยนะครับ 576 นะ สั่งใน Shopee นะครับ ลิงก์ผมไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ นี่นะ 538.32 บวก VAT อีกนะครับ VAT 7% ก็จะเป็น 37.68 บวกรวมกันแล้วก็จะเป็น 576 นะครับ อันนี้ก็เป็นมีดอุปกรณ์ที่เจ้าของเขาสั่งมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ แล้วก็ให้ลงที่บ้านผมอีกแล้วนะครับ ตัวเขาเองยังไม่ได้เห็นของเลยนะ ก็อันนี้จะอยู่ในอุปกรณ์ช่างนะครับ ก็เป็น hand tool แล้วก็อยู่ใน playlist Sharp ด้วยนะครับ ยี่ห้อคือ KNIPEX นะครับ KNIPEX KNIPEX Quality Made in Germany นะครับ ผลิตในเมือง Solingen Germany ตรงนี้จะมีบอกว่าเป็น Electriker นะครับ Collapse Messer ก็น่าจะหมายถึงอุปกรณ์มีดที่ใช้กับอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับ โดยด้านหลังเขาจะบอกวิธีเปิดกลางใบด้วยการใช้นิ้วหยิบในรู แล้วก็ใบมีดสามารถใช้ตัดกล่องพัสดุนะครับ ท้ายมีที่ร้อยเชือกสายล่ามกันหล่น แล้วก็รู diamond นี้ก็จะเป็นรูที่สามารถจะใช้นิ้วเปิดได้สะดวกนะครับ มาตรฐาน EAC แล้วก็สเปคนะครับ ยาว 120 มม ใบ 80 มม แล้วก็น้ำ 85 กรัม ตัวนี้เป็นมีดสำหรับช่างนะครับ กล่องเป็นแบบนี้เนาะ แกะยากนิดนึงนะครับ มันแน่น โอเคครับ Knipex เองเนี่ยเขาจะเด่นมากๆเลยนะครับ ในเรื่องคีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีมจิ้งจก คีมนกแก้ว คีมจระเข้ คีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คีมที่ใช้ตัดลวดตัดอะไรเนี้ย ดัดนู่นดัดนี่ เพื่อนผมเองเขาใช้ยี่ห้อนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นคีมนกแก้ว คือเอาไว้ถอนตะปูไว้ตัดลวดนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ซื้อเอง อันนั้นเขาไปเจอมันหล่นอยู่บนฝ้านะครับ ในบ้านตอนแซม แล้วก็น่าจะเป็นช่างใครสักคนที่ลืมไว้ เขาเลยก็เอามาใช้งานนะ เพราะว่าถามหาไปที่ช่างแล้วช่างเขาก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราช่างหนักดู เขาบอกว่าหนัก 85 กรัมนะ ลองดู 79 เบากว่าอีกนะ ในแพ็คนะครับ ไม่มีเชือกร้อยมาให้นะ เขาแค่เว้นไอ้ช่องที่เป็นร้อยเชือกตรงนี้นะครับ มาให้เฉยๆ คราวนี้เราลองวัดขนาดของอุปกรณ์ตัวนี้ดูแล้วกันนะครับ ว่าขนาดเขาใหญ่เล็กขนาดไหนนะ อุปกรณ์ขนาดพับเก็บแล้วเคลื่อนย้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 เซนติเมตรนะถ้าวัดเป็นก็ประมาณ 4.7 นิ้วนะครับ โดยประมาณนะ มีดกางนะครับ ด้วยการดันรู ซึ่งผมลองกางด้วยมือเดียวนะครับ ด้วยการดันรูเนี่ย ต้องบอกว่ามันทำได้ยากมากนะครับ ไม่แนะนำให้ทำท่านี้ เพราะว่ารูปกติถ้ามันอยู่ใกล้ตรงนี้มันจะเปิดง่ายกว่านะครับ แต่คราวนี้มันอยู่ห่างออกไป นิ้วมันเอื้อมไม่ถึงมันก็จะยาวนะครับทำยากนิดนึง คราวนี้เราลองวัดบริเวณท้ายมีดถึงปลายเลยอยู่ที่ประมาณ 7.99 นิ้วนะครับถ้าเป็นเซนก็คือ 20.2 เซนติเมตรนะครับใบมีดเขาบอก 80 มม. คือ 8 เซนนะเนาะ นะครับ81นะครับ80 81 ประมาณ 3.25 นิ้วโดยประมาณ 3.1 3.25 น้ำหนัก 79 กรัม สเปคบอก 85 กรัม ตัวมีดเองเขาก็เป็นมีดที่ ใช้งานสำหรับช่างนะโดยลักษณะของด้ามแล้วก็ตัวใบเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็น มีดที่ออกแนวเป็นมือมากกว่าจะเป็นอาวุธนะครับสังเกตดูว่าปลายมีดจะไม่มีความแหลมเลยนะจะแบบนี้นะครับ สันมีดก็จะลงนะครับซึ่งทรงแบบนี้จะเรียกว่า lamb foot sheep foot นะครับ sheep foot อาจจะเฉียงหน่อย lamb foot อาจจะชัน lamb ก็คือแกะนะครับ sheep ก็คือโทษที lamb ก็คือแพะนะครับ L A M B หรือว่า L A M lamb L A M B lamb นะครับแปลว่าแพะ ตระกูลแพะนะครับ sheep ก็คือแกะนะครับ ปลายก็ลงอย่างนี้ซึ่งใช้แทงเนี่ยน่าจะทำได้ลำบากนะครับแทงได้ยากเพราะมันไม่ใช่อาวุธแต่ปลายเนี่ยมีความตรงนะครับของคมแล้วกดต่ำลงซึ่งเวลาเราใช้งานคือใช้เจาะนะครับอย่างเช่นตัดกรีดลังพวกนี้นะครับ เราจะกรีดลังติดกรีดกระดาษก็สามารถใช้ปลายลงไปแล้วกรีดแบบนี้ได้สะดวกด้วยซึ่งก็ออกแบบมาให้ใช้งานในลักษณะนั้นนะครับคมที่ตรงและปลายที่ต่ำเนี่ยทำให้แรงกดได้ง่ายแล้วก็ตัวคมที่ตรงเนี่ยสามารถใช้เหลานะครับเหลาปอก อาจจะเหลาดินสอนะครับสำหรับงานช่างไม้หรืออาจจะเป็นการปอกสายไฟด้วยการใช้บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้ริดสายไฟแล้วก็สไลด์สายไฟออกนะครับโดยคมที่ขึ้นมาบริเวณด้านหน้าจนถึงกลางใบตรงนี้จะเป็นคมลักษณะคือ Flat grind นะครับคือบางไปถึงคมเลยนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้ข้างในตรงนี้ที่เห็นถัดเข้ามาตรงนี้จะเป็นแบบ curve นะครับคม curve โค้งเป็นจันเสี้ยวแบบนี้นะครับ ทำให้สามารถจิกเจาะเข้าไปในเนื้อวัสดุอื่นเช่นสายไฟนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการลิด เหลาอะไรที่สะดวกขึ้นถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าจะมีการทำเบลหรือว่าองศาคมที่เฉียงลงนะครับคล้าย สิ่วที่โค้งเข้านะครับสิ่วเล็บอะไรแบบนี้ด้านนี้ก็จะ ผิวจะเป็น stone wash นิดหน่อยนะครับแล้วก็บริเวณด้านซ้ายของใบตรงนี้จะมีชื่อยี่ห้อคือ KNIPEX 162050 นะครับน่าจะเป็นรหัสประจำเจ้ารุ่นตัวนี้นะครับ Made in Germany ในเมือง Solingen นะครับส่วนวัสดุใบ จากข้อมูลที่ทราบนะครับเป็น โลหะนะครับ 1.4 อะไรสักอย่างชื่อเป็นตัวเลขยาวๆนะครับซึ่ง ผมหาข้อมูลมาเขาจะเป็น carbon steel ครับที่ผลิต ในอุตสาหกรรมมีดนะครับในเยอรมันก็เป็น โลหะเขาเรียกว่าเป็นโลหะเกรดสูงสุดของตลาดล่าง จะบอกว่าถ้าเกิดเลยไปกว่านี้ก็เป็นตลาดอะไรประมาณนี้ก็คือคุณภาพในการรักษาความคมการใช้งานต่อเนื่องนะครับทำได้ดี ว่าตัวเหล็กเองเนี่ยไม่ใช่สเตนเลสนะมันก็จะมีสนิมได้จริงๆมีดช่าง เขาก็คำนึงเรื่องสเตนเลสอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็น carbon steel เป็นอะไร ส่วนรูนี้เจาะไว้เป็นทรง diamond เนี่ยเพื่อใช้หยิบมีดออกมานะครับแล้วก็ตัวมีดเองเนี่ยไม่มีระบบล็อกอะไรนะครับเท่าที่สังเกตดูเป็นแบบ slip joint คือเวลาจะพับเก็บก็หงายมีดขึ้นแล้วก็พับมีดในลักษณะนี้จะเห็นว่ามีดจะโค้งขึ้นนะครับแบบนี้ตั้งฉาก เพราะมันจะมีตัว stopper นะครับแล้วก็พับก็คือจับตัวใบไว้เฉยๆนะครับหงายมีดขึ้น แล้วก็จับตัวด้ามเข้าหาใบแบบนี้นะครับจะปลอดภัยที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดพับตัวใบเข้าหาด้ามเนี่ยบางทีจับนิ้วล้นก็หนีบมือได้ วัสดุด้ามเป็นวัสดุประเภท glass filled nylon นะครับเรียกสั้นๆว่า GFN นะครับบางคนเรียก GRN คือ glass reinforced nylon คือไนลอนเสริมใยแก้ว หรือจะเรียกว่า FRN นะครับ fiber glass reinforced nylon บางคนเรียก FRCP Fiber Glass Reinforced Copolymer หรือว่าจะเรียก Grivory เรียกอะไรก็ตามนะครับ แต่สาระสำคัญก็คือมันเป็นพลาสติกไนลอนที่เสริมใยแก้วเข้าไปทำให้มีความยืดหยุ่น ทนทานต่อการใช้งานบิดตัวอะไรได้มากขึ้น ด้านในของตัวด้ามจะมีการเสริม liner สเตนเลสหรือว่าโลหะนะครับอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงแล้วก็การไม่ยุบตัวของตัวด้ามนะแล้วก็ส่วนส้นด้ามจะมีรูสำหรับร้อยเชือกสายล่ามนะครับเข้ากับเข็มขัดช่างหรืออาจจะเป็นคอหรืออะไรก็ตามนะครับเป็นยื่นออกมาแบบนี้นะครับ สีของด้ามจะเป็นสีแดงสดใสเลยเป็น Crimson Red นะแล้วก็ส่วนด้านข้างจะเป็นสีน้ำเงินครับ Royal Blue พร้อมกับชื่อยี่ห้อ KNIPEX นะครับด้านนี้ก็จะเรียบๆ แล้วก็จะบอกแหล่งผลิตตรงนี้ด้วยนะครับ Made in Solingen ก็คือเป็นประเทศ เยอรมันนะครับ แต่เป็นเมืองที่ เป็นอุตสาหกรรมผลิตนะครับ ใบมีดโลหะนะครับ Solingen ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งในเยอรมนี ส่วนผิวด้ามก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆผิวส้มขรุขระ พร้อมกับมีการ ทำความ มนบริเวณสันด้ามด้านหลังด้านล่างทั้งหมด ทำให้มีดจับถือได้ถนัดนะครับ แล้วเวลากางที่ดีที่สุดคือใช้สองมือจับแบบนี้นะครับแล้วกางออกมาขั้นที่1นะครับแล้วขั้นที่2นะครับ ตัวด้ามเองหลังก็จะตรงนะครับ ท้ายก็จะ ลดความสูงลงมีความเว้าตรงนี้ทำให้จับได้ถนัดนะครับ ทั้งคนถนัดซ้ายและขวา feeling ไม่ต่างกันเลย แล้วการประคองมีดในลักษณะที่จะเป็นวางแบบนี้ก็พอได้นะครับ แต่ว่าที่จะปลอดภัยที่สุดแนะนำให้วางบนตรงนี้ดีกว่านะครับ สังเกตดูว่าเนี่ยเขาจะทำไม่เสมอเรียบกันจะเป็นร่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวด้ามมีดเองไม่มีรอยลื่นอะไร นอกจาก texture ที่หยาบนะครับ แล้วก็ป้องกันมีดหมุนด้วยเพราะว่าตัวของสันเนี่ยจะมีร่องนะครับทำให้จับเรารู้สึกว่ามันเป็น traction ประมาณหนึ่งเวลาใช้งานก็จะวางแบบนี้นะครับ เราอาจจะใช้ปลอกสายไฟหรือใช้เหลาดินสอช่างกรีดตัดแพ็กเกจอะไรต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เจาะเข้าไปหรือว่าบาดเข้าไปใน วัสดุได้ดีนะครับ แต่ว่าตัดลากนะครับได้ไม่ค่อยดีเพราะมันอยู่ตรงโคนแล้วก็มันเว้า ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นคมหลักตัด ใช้งานทั่วๆไปนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ช่างมีดช่างนะครับ จาก KNIPEX เยอรมนีนะครับ ที่ราคาประมาณ 500 บาทนะครับ แล้วก็ เขาว่าเป็นมีดช่างไฟประมาณนี้เหมือนปอกสายไฟนะครับ ส่วนการเป็น ฉนวนไฟฟ้านะครับ อันนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเป็นโลหะยื่นมาทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าเหมาะกับงานช่างไฟ งานช่างไม้ด้วยก็คือเหลาดินสออะไรแบบนี้นะครับ ถ้าใครใช้ดินสอไม้อยู่นะครับ พับเก็บอีกครั้งหนึ่งก็คือหงายใบขึ้นนะครับ แล้วก็ดันตัวใบมีดหรือว่าตัวด้ามเข้าหากันแบบนี้นะ จากนั้นก็จับใบมีดไว้เฉยๆนะ แล้วดันตัวด้ามนะครับ กลับเข้ามาในลักษณะนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ให้ยืมรีวิว แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมรีวิวกันเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.